สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้ผมมาเที่ยวอยู่ในสวนปาล์มนะครับดูครับดูต้นก่อนเลย สูงใหญ่ใบเขียวต้นอวบอ้วนครับเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของแปลงกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมลุงจี๊ดอยู่ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทำสวนปาล์ม ก็ประมาณ 40 ปีแล้ว <laughs> พื้นที่100
พื้นที่เท่าไหร่
ไร่
100 ไร่
ส่วนแปลงที่เรายืนอยู่นี้ประมาณ 18 ไร่18 ปี 20 ไร่
อายุ 18 ปี 20 ไร่นะครับ
20 ไร่
อวบอ้วนสวยงามแบบนี้นะครับมีการดูแลแบบไหนครับ
อ๋อเมื่อก่อนปาล์มแปลงนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ ก็เรียกว่ารีบเกร็งนะ
ครับ
อย่างกับคนพิการเนี่ย <laughs> แต่แล้วก็มารู้จักเพื่อนเพื่อนก็แนะนำให้ใช้โฟร์ทรีอันนี้นะ
เออ ครับ
ผมก็ลองฉีดดูมา2 ปีแล้ว
อ๋อใช้มา2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วเดือนละครั้งเดือนละครั้งฉีดนะต้องขยันหน่อยขี้เกียจไม่ได้ทำสวน
ฉีดเดือนละครั้ง
<laughs>
20 ไร่เนี่ยลุงจิ้นหมดครั้งละประมาณกี่ซอง
4 ซองนะ4 ซอง 10 ไร่2 ซอง 10 ไร่2 ซองใช้น้ำ 2,000 ลิตรทั้งหมด
นะครับก็เฉลี่ยออกมา ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ถูกต้องเลยนะครับ2,000 ลิตร4ซองเนาะนะครับฉีดทุกเดือนเดือนละครั้ง นะครับความแตกต่างฉีดไปกี่ครั้งเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
อ๋อความแตกต่าง เห็นได้ตั้งแต่ครั้งที่1 2 3นะครั้งที่1จะไม่เห็นอะไรเลยนะ คือปกติ พอครั้งที่2ทางเริ่มแผ่แล้ว เริ่มจะบานนะทางมันจะเริ่มจะบานเหมือนอะไรดอกไม้นะ พอครั้งที่3จะเห็นชัดเลย ทางมันจะบานเหมือนกันทุกต้นเลย
ครับแล้วมันดียังไงฮะไอ้ทางจะบานเนี่ย
นะ ทางบานนี่ลูก ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้บีบอัด เมื่อก่อน คงเป็นเพราะว่าทางบีบอัด ลูกมันเบ่งออกไม่ได้ แต่หลังจากฉีดโฟร์ทรีไปแล้วลูกมันก็เบ่งออกมานะเบ่งออกมาโดยธรรมชาติ
ครับ
เพราะว่าทางมันไม่มีแรงกดหนีบแล้ว
ครับ
ลูกก็ทลายใหญ่นะผลผลิตก็ลูกใหญ่
ครับ
มีน้ำหนัก
แล้วแต่ก่อนที่บอกว่ามันโดนบีบอัดลูกมันไม่ใหญ่เนี่ยมันได้ผลผลิตต่อปีเอาต่อปีเลย
ต่อปีเมื่อก่อนแปลงนี้20 ไร่ผมก็ได้ประมาณ30 ตันนะหลังจากฉีดโฟร์ทรีไปทุกเดือนทุกเดือนผมก็ได้ประมาณ50 ตัน เพิ่มขึ้นมา20 ตันก็เป็นที่น่าพอใจของชาวสวนเลยนะ หลังจากนั้นผมก็ฉีดมาตลอดเพราะว่าลูกมันออกไม่หยุด
ครับ
<laughs>
18 ปี 20 ไร่แสดงว่า ประมาณ 70-80 ไร่ที่เหลือนี้เป็นต้นอายุน้อยเหรอครับ
ต้นอายุน้อยเพิ่งปลูกจากปี2 ปี3 ปีผมปลูก 3-4 รุ่นนะ
แล้วได้เอาโฟร์ทรีไปฉีดไหม
ฉีดทุกเดือนเหมือนกัน <laughs> ก็ดีนะ
ดีไหมดีไหม
มันก็เหมือนสวยงามเหมือนต้นใหญ่เลยนะ
สวยงามไหม ครับ
ถ้าความอุดมสมบูรณ์มันก็มัน มันเต็มที่
ครับ
นะ
แล้วอย่างนี้ลุงจี๊ดได้ลดการใส่ปุ๋ยอะไรลงไหม
ก็ปุ๋ยเมื่อก่อนใส่ปี 2-3 หนเนี่ยแต่นี้มันก็เหลือปีหนเนี่ยนะ
อ๋อประหยัดขึ้นเยอะเนาะ
ก็ประหยัดขึ้นเยอะ
โอเคก็แสดงว่าผลลัพธ์ทางการเกษตรก็ได้ผลผลิตก็ได้ประหยัด นะครับลงไปด้วยเนาะเคยใส่ปุ๋ย3ครั้งเหลือครั้งเดียวนะครับความปลอดภัยเป็นไงเราฉีดตัวนี้
อ๋อไม่ต้องไปห่วงอะเด็กชอบฉีดนะว่าไม่เป็นอันตรายอะไรทั้งนั้นเลยนะ
ไม่คันไม่เคือง
ไม่มีระคายเคืองอะไรนะฉีดมันฉีดน้ำปกติเนี่ย
โอเค ยอดเยี่ยมเลยอย่างนี้ลุงจี๊ดจะใช้ต่อไปไหมครับ
ก็คงใช้เรื่อยนะ
งั้นสุดท้ายเลยลุงจี๊ดบอกเราหน่อยว่าปาล์มที่มันสมบูรณ์จากการฉีดพ่นโฟร์ทรีมันจะมีอาการยังไง
อ๋อต้นจะสมบูรณ์อ้วนอวบแล้วก็ทางใบนะทางใบโคนทางมันจะเป็นสีเขียวสลับขาว
ครับ
นี่ถือว่าสมบูรณ์เต็มที่
ลองชี้เราดูสักต้นดูนะ
ก็นี่ต้นแต่เห็นไหมมองเห็น
ลองยกดู นะ นะ แบบนี้ใช่ไหมฮะ
เห็นไหมตรงกลางเขียวข้างๆขาวสองข้างเนี่ยคือสมบูรณ์เต็มที่
โอเคเลย วันนี้ขอบคุณ ลุงจี๊ดมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องของสวนปาล์มให้เราฟังสรุปว่า 4Tree ใช้กับสวนปาล์มได้ผลผลิตที่ โอเคมากๆสำหรับลุงจี๊ดนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนขอบคุณลุงจี๊ดมากสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับ